ครับ สวัสดีครับ วันนี้ AS เกษตรพอเพียงตามตามรอยพ่อหลวง เป็นคลิปแรกนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ เพาะเห็ดฟางแบบง่ายๆ แล้วก็ประหยัดนะครับ สามารถ ทำไว้บริโภค ในครัวเรือนหรือทำเป็นรายได้เสริมก็ได้นะครับ ก็ต้องหา บริเวณพื้นที่ร่มๆใต้ร่มไม้บริเวณบ้านนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเตรียมพื้นที่ก่อนนะครับ อันนี้ พื้นที่ที่ผมจะต้อง ทำกองเห็ดฟางนะครับ ใช้ปูนขาว โรยเมื่อเรา เคลียร์พื้นที่ทำความสะอาดพื้นที่เรียบร้อยนะครับ โรยปูนขาวเพื่อฆ่าเชื้อโรคที่อยู่ในดินแล้วก็ปรับการเป็นกรดเป็นด่าง ให้เหมาะสมนะครับ เพื่อที่ เห็ดฟางเราจะได้เจริญเติบโต ทีนี้มาดูวัสดุอุปกรณ์นะครับ ที่ต้องใช้ว่ามีอะไรกันบ้าง อันดับแรกนะครับ ฟาง ตัวนี้ฟางตัวนี้ต้องหมักไว้หนึ่งคืน แช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะครับ เพื่อให้มันอมน้ำชุ่มน้ำก็อย่าให้นานกว่านี้นะครับ เช้ามาก็ เอาออกจาก ถังที่เราแช่ไว้ ถ้านานกว่านี้ก็จะเหม็นเหม็นเน่านะครับ ก็เห็ดก็เจริญเติบโตได้ไม่ค่อยดี อันดับที่สองก็คือ เชื้อ ตัวเชื้อนะครับ สังเกตดูว่าจะมีใยขาวๆใยแมงมุมนะครับ วิ่งเต็มถุงเลย ตัวนี้ถ้าเป็นจะออกสีน้ำตาลน้ำตาลเราก็ใช้ไม่ได้นะครับ ถือว่า มันหมดอายุมันแก่นะครับ เราเวลาเราไปซื้อเนี่ย มันจะมี บางบางเจ้าเขาจะบอกไว้ว่าเริ่มทำวันที่สิบแปดนะครับ เห็นไหมครับ สิบแปดอันนี้อันนี้ผมฉีกของมันอันนี้ไปละ ก็ถ้าไม่ไม่มีเขียนบอกก็สอบถามทางคนทำได้นะครับ ว่าทำวันที่เท่าไหน วันที่เท่าไหร่ถึง เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่ไหน ต่อมาก็เป็น ขี้วัวขาดไม่ได้ครับ เป็นตัวนี้จะเป็นอาหารเสริมเมื่อมันเจริญเติบโตเป็น ตัว เห็ดแล้วนะครับ ตัวนี้เห็ดจะใช้ กินเป็นอาหารนะครับ ต่อมาก็เป็น <coughs> อ่า แป้งข้าวนึ่งนะครับ แป้งข้าวนึ่ง แป้งข้าวนึ่ง ก็หาซื้อได้ตาม ร้านทั่วไปนะครับ อันนี้เราจะผสมกับ ขี้วัวแล้วก็ตัวเชื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ต่อมาก็เป็น พลาสติกนะครับ พลาสติก พลาสติกใส เพื่อ จะไว้คลุม อบอุณหภูมินะครับ ต่อมาก็เป็นตะกร้า ตะกร้าก็จะใช้แบบ สี่เหลี่ยม หรือ แบบกลมก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบ ครับทีนี้ เราจะมาเริ่มวิธีการทำนะครับ อันดับแรกนะครับก้อนเนื้อที่เรา ซื้อมา แกะออกจากถุงนะครับ ผมถือ โทรศัพท์ ไม่ค่อยถนัดขออภัยด้วย แกะออกจากถุงเลยนะครับ โอเคครับแกะได้ละ นี่เราก็เอามายีนะครับ เอามายี ยีให้ละเอียดนะครับ หากระมังมาสักใบนะครับหรือว่าเป็นถาดเป็นอะไรก็ได้นะครับ ยีให้ละเอียด คลิปแรกอาจจะ ตะกุกตะกักหน่อยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็คงจะชำนาญมากกว่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ และติดตาม AS เกษตรพอเพียงตามรอยพ่อหลวงด้วยนะครับเราจะ มีวิดีโอวิธีการต่างๆในเรื่องของการเกษตร มาแนะนำ ให้ท่านได้เรียนรู้แล้วก็เอาไปทำ ในครอบครัว โอเค โอเคทีนี้ เราก็ แป้งข้าวเหนียวนะครับ แป้งข้าวเหนียวนี่ก็จะเป็น อาหารเสริมของตัวเชื้อรานะครับ เป็นอาหารเสริมของตัวเชื้อราเห็ดโรยไปเลยครับประมาณ พอประมาณ พอประมาณครับอ่าอันนี้ก็ประมาณหนึ่งกำมือ กำมือ แล้วก็ปุ๋ยคอกครับขี้วัว วัว โรยครับ โรยไปเลย ไม่ต้องกลัวมันเค็มนะครับ มันชอบครับเห็ด ชอบขี้วัว คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เวลาเรา แกะเชื้อเห็ดออกมา เราทำในที่ร่มนะครับไม่ต้อง ให้แสงแดดส่องมาโดนเพราะว่า จะทำให้เชื้อเห็ด ตายนะครับ ไม่ออกนะครับเห็ดฟางเรา โอเคอย่างนี้เชื้อเราได้ละ มาถึงขั้นตอนวิธีการ บางคนนะครับ จะมีไอ้พวกผักตบชวาเป็นอาหารเสริมตัวนี้เราไม่มีก็ไม่เป็นไรเราใช้ขี้วัวนะครับ โอเคชั้นแรกนะครับอันนี้ผมจะทำ ชั้นแรกก่อน ฟางอันนี้ผมแช่น้ำมาแล้ว ใส่เลยครับ ใส่ตะกร้าเรา โอเคพอประมาณกะ พอประมาณนะครับ กดให้แน่นครับ กดให้แน่น กดให้แน่นนะครับโอเค ทีนี้ พอแน่นแล้วนะครับ เราก็ โรยขี้วัว รอบๆนะครับ เราจะโรยชั้นแรกนะครับเราจะโรยบริเวณ รอบๆตะกร้านะครับ เพราะ เชื้อเห็ด ชั้นแรกเนี่ยเราจะทำ เป็นสาม สามชั้นชั้นแรกเนี่ยมันจะออกบริเวณ ด้านข้างนะครับไม่ได้ออกบริเวณตรงกลาง มันออกไม่ได้นะครับ โอเคตามด้วยเชื้อเห็ดนะครับ เชื้อเห็ดก็ใส่พอประมาณไม่ต้องมากนะครับบางคนกลัว ออกไม่เยอะใส่เต็มที่เลยเปลืองนะครับ ตัวนี้ มันมี เชื้อเชื้อราอยู่ในตัวแล้วเดี๋ยวถ้าอุณหภูมิ ได้ มันก็ เจริญเติบโตและขยายปริมาณเองนะครับ เราไม่ต้องใส่เยอะนะครับตัวนี้ถ้ามีใครผักตบมีใครมีผักตบนะครับหั่นหั่นหั่นใส่ไปได้เป็นอาหารเสริมของมันนะครับ แต่นี้โหไม่มี ก็ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวผมเอาน้ำก่อน น้ำรดครับให้ชุ่ม โอเคครับ ง่ายๆไม่ยากนะครับต่อไป เราก็จะเอาฟาง ทำชั้นสองต่อไปครับ กดให้แน่นเหมือนเดิม ใครจะใช้ตะกร้ากลมก็ได้นะครับตะกร้าแบบไหนก็ได้ครับทรงสูงก็ได้ครับแต่นี้ผม ใช้แบบเหลี่ยมพอดีพอดี โอเคทำเหมือนเดิมครับ ขี้วัวโรย โรยรอบๆเหมือนเดิมครับ เชื้อครับ ใส่ไปรอบๆเหมือนเดิม เหมือนเดิม บางคน ก็อาจจะมีปุ๋ย สูตรสิบห้า สิบห้านะครับ ใส่ไปด้วยก็ได้ ก็ เพิ่มความเขาเรียกว่าเป็นอาหารเป็นปุ๋ยเพื่อให้ ดอกเจริญเติบโตดีตัวดอกเห็ดจะใหญ่ครับแต่ผมไม่ใส่นะครับ รดน้ำเหมือนเดิมครับ โอเคได้สองชั้นละ ต่อไปชั้นที่สามครับ เหมือนเดิม บางที ภาพอาจจะไม่ ถูกใจท่านผู้ชม ก็ขออภัยด้วยนะครับเป็นคลิปแรก ที่เพิ่งทำนะครับ คลิปต่อไปก็จะ ปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆยังไม่เคยทำนะครับ โอเคใส่ปุ๋ยเหมือนเดิม ใส่ปุ๋ยเหมือนเดิม ตามด้วยเชื้อเห็ด อันนี้ชั้นที่สามแล้วนะครับ เดี๋ยวสุดท้ายเราก็จะมีอีกชั้นหนึ่งชั้นบนบนสุด โอเค รดน้ำให้ชุ่มครับ ปิดด้วยฟาง กดให้แน่นครับ โอเค เรียบร้อยหนึ่งตะกร้า เดี๋ยวจะมีชั้นบนเราต้องเอาไปคว่ำก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไป ราดน้ำพื้นที่ที่ผมเตรียมไว้ ให้ชุ่มนะครับ ราดให้ชุ่มๆเลยครับ พยายามทำใน ที่ร่ม เพราะเห็ดจะได้เจริญเติบโตได้ดีนะครับ มันถ้าโดนแสงแดดเปอร์เซ็นต์การออกมันก็จะน้อยนะครับ นี้เราก็ยกตะกร้านะครับ เพื่อจะไปทำการ คว่ำที่กองเห็ดนะครับ ครับมาแล้ว ถ้ามีเชือกฟางใครมีเชือกฟางก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ ครับ คว่ำไปเลยครับ คว่ำไปเลยโอเคแล้วก็ดึงตะกร้าออก ครับ ก็ออกมา เป็นแบบสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยสวยงาม เดี๋ยวเราจะมีชั้นบนอีกชั้นหนึ่ง หาอะไรตัก ปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยคอก ถ้าจะสะดวกก็เอาไปไว้ใกล้ๆนะครับแต่ว่าของผมมัน ไกลนิดนึงไม่เป็นไร ค่อยเดินเอาโรยทั่วๆครับ บนกอง ไม่ต้องกลัวมันเค็มนะครับ โรยไปเลย มันชอบครับ อย่างนี้ ตามด้วย เชื้อเห็ด หยิบมาหนึ่ง กับมือ โรยไปเลยครับ โรยไปเลย บัวผม รดน้ำครับ รดน้ำให้ชุ่ม โอเคสวยงาม ทีนี้ผมจะทำ กองต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วผมจะมาให้ดูดูใหม่นะครับแล้วก็วิธีการครอบพลาสติก ก็ แค่นี้ก่อนนะครับช่วงแนะนำ การเอาลงตะกร้าครับ ครับผม เมื่อกี้เราทำขั้นตอนการ ทำกองนะครับในตะกร้านะครับตอนนี้ผมได้แล้วครับทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดกองนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการคลุมผ้าใบนะครับเพื่อ อบเชื้อเห็ดนะครับ ก่อนอื่นฟางที่เราเหลือไม่ต้องเอาทิ้งนะครับ นี่ครับ โรยรอบๆโรยให้ทั่ว โรยให้ทั่วนะครับ โรยให้ทั่ว นี้เดี๋ยวเราจะเพิ่ม เชื้อ เชื้อที่เราเหลือนะครับ เราจะเพิ่ม บริเวณรอบๆเพื่อให้ เชื้อมันวิ่ง วิ่งได้ดีนะครับ โอเค ตามด้วยขี้วัวนะครับ โรยเลยครับ โรยเลยเยอะๆ โรยเลยครับเยอะๆ โรยรอบๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเชื้อที่เหลือ โรย ก็จะมีเห็ดออก ข้างๆเก็บง่ายดีเหมือนกัน อันนี้แดดค่อนข้างจะแรง อากาศร้อนอย่างเงี้ยครับเห็ดชอบ เห็ดไม่ชอบหนาวนะครับ อุณหภูมิ ถ้าเรามีประหลอดนะครับก็ มาเสียบเช็ค ได้นะครับเพื่อความ ชัวร์แล้วก็ ประสิทธิภาพในการออก ของดอกเห็ดนะครับอุณหภูมิก็จะอยู่ที่สามสิบแปด ขึ้นไปนะครับ ไม่เกินหกสิบองศา อุณหภูมิที่เห็ดชอบนะครับ โอเคลุยขี้วัวเรียบร้อย เชื้อเห็ด อันนี้หนึ่งถุงนะครับที่เหลือของผมเมื่อกี้ผมจะ ยียี ผสมแป้งข้าวเหนียวเรียบร้อย โรย ให้ทั่วเหมือนกัน โรยไปเลยครับ อาจเห็นไม่ค่อยชัดนะครับสะท้อนแสงแดดแรงวันนี้ โรยครับ ใครจะทำสามกองสี่กอง หรือสิบกองก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้ของผมมันพื้นที่ ได้เจ็ด โรยให้หมดนะครับเสียดายเชื้อ วันนี้แดดแรงเดี๋ยวเราต้องรีบปิดครับ ทิ้งไว้นานไม่ได้ โอเคโรยทั่วแล้วรดน้ำให้ชุ่มครับ อีกสักบัว โอเค ก็เดี๋ยวเราจะ ทำการคุมพลาสติกกันนะครับ ร้อย นี่ก็ คุมพลาสติก นิดๆนะครับ อย่าให้อากาศเข้า ของผมใช้ตะกร้าเป็นตะกร้าสี่เหลี่ยมก็จะใช้ กองเดียวคือมีลักษณะความยาว แต่ถ้าใครเป็นตะกร้ากลมนะครับก็ใช้ สองกอง เรียงกันก็ได้นะครับ แถวละสองกอง ก็ได้ ปิดให้หมดนะครับ โอเค อ่าทีนี้ เขาบอกว่าห้าม ให้มันโดนแสงแดด เราก็ต้องหาอะไรมาคุมถ้าใครมีฟางเหลือเยอะ ก็เอาฟางเศษฟางคุมก็ได้นะครับ ของผมมีใบตอง ซึ่งเป็น วัสดุหาง่าย ก็จะใช้วัสดุนะครับ ที่หาง่ายคือใบตอง ปิดไว้ครับกันแสงเข้าไม่ชอบแสง หรือใครจะมีสแลม ดำๆมาปิดก็ได้ครับยิ่งดีหรือผ้า พลาสติก สีดำก็ได้ ปิดไว้ เพื่อไม่ให้ แสงแดด เข้าไป ฆ่าเชื้อเห็ด ครับก็ได้แบบนี้ เดี๋ยวผมก็ จะขุดดินกลบที่ ดินพลาสติกรอบๆนะครับก็ต้องใช้เวลาหน่อย กลบเสร็จ อีกสามวัน เดี๋ยวเรามาชม วิธีการ ตัดใยนะครับเพื่อให้เห็ด ออกดอกนะครับ อีกสามวันสามหรือสี่วัน ก็เดี๋ยวจะมี คลิป ให้ดูอีกคลิปหนึ่ง ว่าเชื้อเห็ดเราจะออก ดีไหมเชื้อราวิ่งดีไหมนะครับอีกสามอีกสี่วัน ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วิธีการเพาะเห็ดฟางแบบง่ายๆ AS เกษตรตามรอยพ่อหลวงนะครับ เราก็จะมีคลิปมาให้ท่าน ได้ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกัน หรือใครมีคำแนะนำดีๆนะครับก็แนะนำมาได้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคือการเรียนรู้ โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็จะทำการกบตีนกองนะครับก็ใช้เวลาหน่อยก็ขอจบเพียงเท่านี้ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับครับผมสวัสดีครับ